สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai Superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้แอดมินจะกลับมาสืบเสาะเรื่องราวเกี่ยวกับ character นักมวยไทยในการ์ตูนมังงะญี่ปุ่นต่อนะครับ ซึ่งก็อยากจะให้กดดูกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าทำเรื่องแนวนี้ทีไรนะครับยอดดูนี่หายวูบเลย ซึ่งก็มีผลต่อการคำนวณการผลักดันของช่องให้คนเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับที่ทาง YouTube ก็ทำระบบเอาไว้ แต่ถึงจะยอดดูน้อยนะครับแอดมินก็ไม่เคยเข็ดหลาบนะยังทำแนวนี้ต่อนะครับเพราะว่าทำเพราะใจรักแล้วก็คิดว่าการค้นพบของเราเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ต่อวงการมวยรวมไปถึงทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักว่ามีนักมวยไทยในอดีตของเราเนี่ยถูกคนญี่ปุ่นหยิบเอาไปเขียนเอาไปยกย่องนะครับแล้วคนไทยเรายังไม่ทราบนะครับก็ดูเอานะครับดูแล้วสนุกดูแล้วเพลิดเพลินนะครับวันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนมังงะเรื่อง TOSYO BOY นะครับเขียนโดยริวจิเรียวซากินะครับตีพิมพ์ในนิตยสาร Weekly Shonen Sunday ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกจนถึงหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดถ้าเทียบปีพศก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับโหเขียนมานานแล้วนะเนี่ย สามสิบแปด ปีแล้วนะครับมีใครยังไม่เกิดบ้างนะครับในปีนั้นที่เขาเขียนเนี่ยโดยเขียนมาจนถึงตอนอวสานเนี่ยรวมเล่มก็ได้ทั้งหมดเก้าเล่มจบนะครับซึ่งแอดมินก็หาซื้อมาได้จนครบครันนะครับเพราะสืบทราบมาว่ามีนักมวยไทยในเรื่องนี้นะครับก็เลยไปเดือดร้อนตามหาซื้อเนี่ยแหละแล้วการ์ตูนเรื่องนี้ก็ไม่น่าที่จะถูกตีพิมพ์ในประเทศไทยนะครับทั้งแบบไร้ลิขสิทธิ์หรือว่ามีลิขสิทธิ์เพราะว่านักอ่านการ์ตูนอย่างผมเนี่ยไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับตามแผงหนังสือในประเทศไทยเราตั้งแต่เด็กยันแก่ปูนเนี่ยพระเอกในเรื่องนะครับชื่อไดซุเกะทาคามุระนะครับแล้วก็บอสใหญ่ของเรื่องชื่อว่าไคโอคันจิเป็นประธานมวยปล้ำสมาคมนิวโตเกียวโปรเรสลิงโดยไอ้เจ้าพระเอกไดซุเกะเนี่ยจากเดิมที่ตามล่าความฝันเป็นนักเบสบอลแล้วก็ลงแข่งในรายการระดับตำนานอย่างโคชิเองนะครับเป็นนักเบสบอลอยู่ดีๆแท้ๆนะหาเรื่องเจ็บตัว จากเบสบอลก็กลายมาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนะฮะซึ่งในเนื้อเรื่องนี้นะครับนักมวยปล้ำอาชีพนั้นเป็นการสู้จริงจังนะครับไม่ใช่กีฬาแบบมีบทบาทเตรียมกันเป็นละครแบบที่เราเห็นกันเป็นมวยปล้ำในชีวิตจริงในสมาคมอาชีพในปัจจุบันบนโลกใบนี้ โดยในเรื่องก็มีทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่เอาศิลปะการต่อสู้หลากหลายวิชามาเจอกันนะครับหนึ่งในนั้นก็ไม่พ้นมวยไทยซึ่งมีตัวละครในนั้นนะครับเป็นอักษรคาตากานะของญี่ปุ่นนะครับอ่านว่า ซามูราคุนะฮะก็อ่านแบบญี่ปุ่นอ่านแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดควบกล้ำคำออกมาให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ยซามูราคุเนี่ยก็อ่านออกเสียงได้ทั้งสำรัก หรือสำลักที่แบบสำลักน้ำอ่ะ แล้วก็อีกแบบนึงเขาอาจจะหมายถึงชื่อที่เหมือนกับคำว่าสมรักก็ได้นะก็จะคล้ายละไม้คล้ายกับชื่อของวีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกของเราที่ตอนนี้โด่งดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมว่าชื่อของเขาน่าจะตั้งใจอ่านว่าสำลักนะก็สะกดแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าสะกดคำว่าสำลักแบบสำลักน้ำนี่ก็จะดูอุบาทไปหน่อย ตัวละครนักมวยไทยนี้นะครับชื่อว่าสัมรัก โสภาสิริน แล้วกางเกงมวยนี่ก็ชัดเจนเลยครับมีคำว่าวังน้อยเดี๋ยวเรื่องต้นแบบ character เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะเอาเนื้อเรื่องก่อนเลยตัดภาพมาที่เนื้อเรื่องอย่างรวดเร็วนะครับไอ้พระเอกญี่ปุ่นไดซุเกะเนี่ยไปตีหัวกระบาลใครบ้างในเรื่องเนี่ยชนะใครมาบ้างเนี่ยผมขอข้ามไปเลยนะก็ข้ามมาที่เจ้ามวยไทยสำลักเลยนะครับโดยในเรื่องนี้เนี่ยเขาปรากฏตัวมาในช่วงที่ใกล้จะอวสานแล้วแหละเรื่องนี้เก้าเล่มจบนะครับนักมวยไทยของเรามาในเล่มหกจนถึงเล่มเจ็ดรอบแรกๆนี่สำลักชนะมาหลายตัวเลยนะจนกว่าที่จะมาเจอพระเอกนะครับเริ่มตั้งแต่ทั้งเตะเข่าล่อเป็นชุดๆนะครับอัดเอาจนนักคาราเต้นั้นสู้ไม่ได้ โดนท่ารวบของนักคาราเต้นะครับแหมก็ยังเสือกเอาเข่าอัดหน้าเขาได้อีกอะคิดดูแล้วกันสำลักนี่มันเก่งขนาดไหนนะครับสุดท้ายคาราเต้ก็โดนเข่าอัดหน้าแล้วก็แพ้น็อกแตกยับไปเลยซึ่งเจ้าสำลักเนี่ยก็มีท่าศอกและเข่าพร้อมกันแบบพี่จาพนมในองค์บากนะเป็นท่ามวยไทยโบราณชื่อว่าท่าหยุดโยธาอัดจนหมวกกันน็อกเบสบอลแตกนะครับ แล้วรอบต่อมาเนี่ยสำลักก็เจอกับนักชุดบ็อกซิ่งนะครับที่ก็มีท่าทางประหลาดๆหมุนตัวกลับหลังเตะแต่ก็เจอท่ามวยไทยโบราณนะครับเข่าและศอกพร้อมกันท่าหยุดโยธาท่านี้เข้าไปจากนั้นจะหมุนตัวเตะอะไรมาก็ตามนะครับก็ทำอะไรสำลักไม่ได้โดนสำลักเตะก้านคอเตะหน้าหลายทีนะครับจนสำลักเอาชนะน็อกไปในที่สุดพระเอกขึ้นมาเสือกด้วยในจังหวะที่เขาจะน็อกกันนะครับแต่ว่าก็ขึ้นมาห้ามไม่ทัน ไฟต่อไปนี้แล้วแหละสำลักนะครับรอบต่อไปจะเจอกับพระเอกไดซูเกะแล้วนะครับซึ่งสำลักก็ไม่ใส่นวมชกแล้วนะ ดันถอดนวมออกนะครับก็กลับกลายเป็นคว้าเชือกขึ้นมานะครับก็คือจะคาดเชือกเป็นมวยคาดเชือกนั่นแหละ ซึ่งอีนางเอกของเรื่องเนี่ยก็มีความรู้เรื่องมวยไทยขึ้นมาอย่างฉับพลันนะครับแม้ช่างแสนรู้ประวัติศาสตร์มวยไทยได้ในบัดดลสั้นอย่างนั้นน่ะซึ่งนางก็บรรยายว่าที่ไทยยกเลิกการชกแบบคาดเชือกแบบนี้ไปห้าสิบปีแล้วนะมันอันตรายถึงชีวิตแบบนี้แสดงว่าสำลักเอาจริงแล้วสินะเนี่ยพอพระเอกรู้เท่านั้นแหละเรียกได้ว่าเครียดกดดันหมกตัวอยู่แต่ในส้วมนะครับเครียดจนแทบจะแดกขี้อยู่แล้วอะ และแล้วเกมการชกก็เริ่มขึ้นนะครับในไฟต์ดังกล่าวนะครับไดซุเกะเจอกับสำลัก ไดซุเกะใช้ท่าเตะเป็นท่าหมาเยี่ยวเสาไฟฟ้านะครับถีบใส่แต่สำลักก็หลบได้แล้วก็เตะอัดแขนเข้าไปทีนึง ไอไดซุเกะก็เอาเท้าหนีบหัวแล้วก็บิดเกลียวนะครับทำเอาสำลักนี่หัวทิ่มหัวตำสำลักเริ่มตั้งตัวได้นะครับแล้วก็เตะลำตัวเตะแขนเป็นชุดๆไดซุเกะก็แก้เกมโดยการจับขาแล้วก็จับงัดเสยหลังมานะครับทำเอาสำลักเนี่ยหน้ากระแทกพื้นเวที มาถึงตอนนี้นี่สำลักเริ่มโมโหแล้วแล้วก็ระดมหมัดเท้าเข่าศอกอย่างเมามันนะครับไดซุเกะก็เละตุ้มเป๊ะ จากนั้นกรรมการก็ไม่ดูหาอะไรเลยนะครับทะลึ่งเข้ามาขวางนะครับก็โดนสำลักเนี่ยเตะอัดก๊อปปี้เข้าไปนะครับทั้งไดซุเกะแล้วก็กรรมการนะครับลงไปกองทั้งคู่แล้วสำลักก็ยกเท้าสูงขึ้นมาตรงๆแล้วก็ตวัดเตะแบบหักมุมเป็นมุมฉากเตะอีกทีนึงเข้าเต็มหัวกระบาลของพระเอกนะครับมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ไอไดซุเกะเนี่ยแตกยับตาปิดไปข้างหนึ่งแล้วไดซุเกะยืนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับเหลือตาเปิดอยู่ข้างเดียวสำลักก็จะปิดบัญชีแล้วล่ะ เฮ้ยถ้าไม่ตายเข่าลอยไม่ได้โม กระโดดเข่าอัดหน้าอัดดวงตาที่เหลืออยู่ข้างหนึ่งของไดซุเกะนะครับแต่ว่าในวินาทีนั้นนั่นเองไดซุเกะก็จับขาทั้งสองข้างของสำลักเอาไว้แล้วก็จับงัดเสยมาด้านหลังนะครับทำให้สำลักนั้นหน้าฟาดพื้นเวทีอย่างจังนะครับแล้วก็ท่านี้เนี่ยเป็นการปิดฉากสำลักนักมวยไทยในเรื่องนี้ไปนะครับก็แพ้ไป ส่วนสภาพพระเอกไดซุเกะผู้ชนะนั้นก็สภาพอย่างกับไปฟัดกับหมามานะครับไปฟัดกับไอ้เขี้ยวเงินมาก็สภาพเละตุ้มเป๊ะ และนี่ก็เป็นการนำเสนอนักมวยไทยในเรื่องนี้นะครับที่เรียกได้ว่าเรื่องนี้เขียนมาแล้วก็สนุกใช้ได้นะหน้าตานักมวยไทยนี่ก็เขียนได้ดีนะครับวาดได้ดีไม่ได้วาดแบบหน้าตาอุบาท เอาล่ะมาว่ากันต่อที่ต้นแบบ character นะครับผมขอให้น้ำหนักการคาดเดาไว้ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะเผื่อไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เผื่อเงิบโดยผมคาดว่าสำลักเนี่ยไม่น่าจะมาจากสมรักคำสิงห์นะครับเพราะว่าในช่วงไทม์ไลน์ที่ผู้วาดวาดตัวที่ชื่อสำลักเนี่ยด้านตัวนักมวยตัวจริงอย่างสมรักนะครับ ในพศนั้นเนี่ยยังไม่ได้โด่งดังจนถึงขนาดที่ว่าชาวต่างชาติรู้จักแล้วก็เอาไปวาดได้นะและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือสมรักคำสิงห์ต่อยมวยไทยในช่วงนั้นนะครับใช้ชื่อว่าพิมพ์อลันเล็กซิตอลันดังนั้นคนญี่ปุ่นไม่น่าจะรู้จักชื่อสมรักแน่นอน ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมมั่นใจนะครับหลักๆก็คือหลักฐานที่ปรากฏอยู่บนกางเกงมวยนะครับซึ่งมีวาดอย่างชัดเจนนะครับว่าวังน้อยทำให้ผมคาดเดาว่าสำลักนั้นน่าจะมีต้นแบบมาจากวังจันน้อยสอพลังชัยนะครับฉายาของเขาก็คือไอ้หนุ่มชีวาสหรือว่าไอ้หมัดสามสิบสามวิ สิ่งที่วังจันน้อยน่าจะเป็นต้นแบบนักมวยไทยในเรื่องนี้นะครับก็ผมคาดเดานะใบหน้านี้อาจจะไม่เหมือนมากนะอาจจะถูกปรับเปลี่ยนมาให้วาดดูดีมีมิติขึ้น แล้วก็หน้าตาก็วาดดูดีอ่ะดูหล่อๆคมๆแต่แฝงด้วยความเจ้าเล่ห์หน่อย เอาเป็นว่าวาดมาไม่ขี้เหร่นะครับไม่เหมือนนักมวยไทยในการ์ตูนเรื่องอื่นๆหรือว่าในเกมอื่นๆบางเรื่องนี่วาดนักมวยไทยเราเนี่ยหน้าตาเหมือนไปเล่นบ้องมาไปเมาน้ำกระท่อมมาหนึ่งเดือน ส่วนเหตุผลที่ผมเชื่อว่าเป็นวังจันน้อยนะครับก็จะมีเหตุผลหลักๆตามนี้นะหนึ่งก็คือกางเกงมวยที่มีคำว่าวังน้อยเนี่ยแหละมันจะเป็นใครอื่นไม่ได้เลยนะครับที่จะมีคำชื่อคล้ายละไม้คล้ายคำว่าวังน้อยถ้าไม่ใช่วังจันน้อย แล้วก็มีบางภาพไม่กี่ช็อตเท่านั้นนะครับที่กางเกงมวยเนี่ย มีคำที่เป็นภาษาไทยเกือบๆจะครบคำว่าวังจันน้อยนะครับยกตัวอย่างเช่นภาพนี้เป็นต้น สองความโด่งดังของวังจันน้อยนะครับถ้าเกิดเทียบไทม์ไลน์การเขียนในปีดังกล่าวของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดในช่วงนั้นตรงกับวังจันน้อยเนี่ยเป็นแชมป์ลุมพินีไปแล้วนะครับเป็นรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ถ้าผู้วาดคนญี่ปุ่นหาข้อมูลนักมวยระดับแชมป์ลุมพินีหรือว่าราชดำเนินไปวาดเนี่ย ก็จะเจอวังจันน้อยในหน้าหนังสือหรือว่าในทีวีของบ้านเราได้ไม่ยาก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในเรื่องราวนี้นะครับก็คือเขาวาดได้อย่างละเอียดดีนะมีเกล็ดแฝงไว้อย่างเรียกได้ว่ามีการกล่าวถึงนักมวยคนอื่นด้วยนะครับก็คือกล่าวถึงพุทธล้อเหล็กนะครับโดยมีการระบุชื่ออย่างชัดเจนนะครับแล้วก็วาดหน้าประกอบด้วย ก็คือในจังหวะที่สำลักเนี่ยยกขาขึ้นมาแล้วก็ตวัดเตะเป็นมุมฉากแบบนี้นะครับท่าทางแบบนี้เนี่ย ทำให้พี่เลี้ยงชาวไทยถึงกับอึ้งทึ่งเสียวอึ้งกิมกี แล้วก็บรรยายตามภาพนะครับว่า ท่าเตะสวยงามอย่างกับท่าเตะของอดีตแชมป์ไลท์เวทพุทธล้อเหล็ก แล้วก็มีการวาดหน้าพุทธล้อเหล็กประกอบด้วยนะ โดยคนญี่ปุ่นนั้นรู้จักพุทธล้อเหล็กแล้วก็ท่าเตะแบบนี้ในเหตุการณ์จริงแน่นอนนะครับ เป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ที่มวยไทยเจอกับคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นในอดีตที่บ้านเรา โดยพุทธล้อเหล็กเจอกับอิคาริเกนชิวนะครับ เป็นนักคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่น แล้วพุทธล้อเหล็กก็ยกเท้าตวัดก้านคอเกี่ยวคอลงมาที่พื้นเลยนะครับ โดยทางคุณพิษณุนินกัดเนี่ยบรรยายเอาไว้ว่าเป็นท่านาคกระโดดหาง ก็ผมคิดว่าแฟนมวยก็คงเห็นคลิปนี้ผ่านตากันไปบ้างแล้วแหละ การ์ตูนเรื่องนี้ก็เลยหยิบยกเอาพุทธล้อเหล็กแล้วก็ท่าเตะยกขาขึ้นมาแล้วก็ตวัดก้านคอท่านี้นะครับ เอามาเขียนเป็นท่าเตะในเรื่อง เอาล่ะแล้วนี่ก็เป็นการเล่าเรื่องราวนักมวยไทยที่ชื่อสัมรักในการ์ตูนเรื่อง TOSYO BOY นะครับ ซึ่งแอดมินก็เอามาฝากในวันนี้ก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แอดมินจะได้มีกำลังใจค้นคว้าหาเรื่องต่อไปมานำเสนออีกครั้งหนึ่งถ้าอยากเห็นเรื่องราวเจาะลึกดีๆแบบนี้นะครับ ไม่มีช่องอื่นอีกแล้วนะ เกี่ยวกับการ์ตูนมวยไทย มีที่นี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะไปสรรหามาให้คุณ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ